Warm up lap หนึ่งรอบ
ย่องย่อง
โอ้ยขอบคุณครับ
ย่องเข้าย่องเข้า
โมโตแบตป่ะ โมโตหรือมอเตอร์ โมโตแบตนะครับ แบตเตอรี่เกรดพรีเมียมสุดยอดแห่งความยอดเยี่ยมทั้ง
ทำไมเป็นคันสุดท้ายล่ะ
2T และ 4T นะครับ
ทำไมเป็นคันสุดท้ายล่ะ
มอบร่มมาให้สาวๆพิตตี้นะครับ
วอร์ม
ยังใช่ไหม
วอร์มแล้วก็มา
น้องพิตตี้
สตาร์ทใหม่
น้องพิตตี้ มานี่เลยจ้ะที่รัก
ที่จริงต้องห้ามแซงรถนำนะ ถ้าวอร์ม
ไปหมดเลย
การแข่งขันมอเตอร์ไซค์เก็บเงินกู้ชิงแชมป์ประเทศไทยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
อัศจรรย์ใจ
รุ่นต่อไปนำรถมาเลยนะครับ คลาสเอ้ยไม่ใช่ว่ะ4จังหวะไม่เกิน400 cc มือใหม่ นำรถมาที่เต็นท์เลยครับ น้องพิตตี้พี่เขาเอาร่มมาให้แล้วคนละคันนะอยู่ที่ พี่ป๊อปมั้ง ไปเอาร่มเลยของโมโตแบทนะครับขอบคุณโมโตแบทด้วยนะครับ น้องพิตตี้เอาร่มไปประจำคนละคันเลยค่ะ
ไฟดูตรงไหน ดูธงเอาเดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามาริมสุดตีธงแล้วออกเลย
ไม่ได้เตรียมสังขารเลยไปนำหน้าเขาเนี่ย เรียกแล้วครับ4จังหวะไม่เกิน400มือใหม่ครับด่วนเลย
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
น่าจะเป็น R15 ครับโอ้ยแม่งเข้าโค้งโอ้เกือบติดพื้นอะ CBR ครับ โอ้มีหน้าล่ะเงินกู้ใช้เยอะมึงเข้าโค้งดีขนาดนี้เอง
ไปแล้วจ้า
1 2 3หัวแถวเป็น CBR ครับขับขี่โดยมาร์คมาเกวสนะครับในหัวแถวนะครับ ส่วนฮอร์เก้โรเลโซกับวาเลนติโน รอสซี่นะครับอยู่ลำดับ3และ4ครับ
โดนครับโดน
สวัสดี เยียเลสซิ่งแดกราชบุรีด้วยนะครับหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีศีลห้าชักปืนช้าแต่แก้ผ้าไวนะครับเสียเยียเลสซิ่งแดกราชบุรี สามตำแหน่งเลยครับ
เรียบร้อย
สองคันครับเอาละครับดูเหมือนว่าเดี๋ยว ยาว R15 เสียบขึ้นมาแล้วครับ
ไปแล้วเว้ย
เป็นการเสียบในลำดับ 3 4 5 นะครับของ R15 ครับส่วน 1 2 3 เป็น CB ครับ สายเลี้ยวเฟี้ยวฟาว เอาละครับ R15 มาในลำดับที่ 3 แล้วครับ
เตรียมโดนเตรียมโดน
อย่าบอกว่าเป็นเจ้าพ่อคลิปโปนะไอ้ตุ่น ไม่ใช่ตุ่นนะไอ้ตุ่นนี่ใช่ไหม เป็นนักแข่งที่น่ารักมากครับน้องผมครับใส่เกียร์ครบเลยครับ1เสร็จแล้วใส่เกียร์2ปล่อยคาร์ดอีกทีแล้วค่อยใส่เกียร์2ครับผม ก่อนใส่เกียร์2มีเกียร์ว่างด้วยครับ มีโอกาสมีไปก่อน เอาละครับ R15 ขึ้นมาในลำดับ3และ4แล้วครับ หัวแถวเป็น CB 2คันครับอะไรจะเกิดขึ้นครับโพเดียมมีแค่5ครับ4จังหวะไม่เกิน400 cc นับหนึ่ง ถ้าไม่มา standby จะได้ยกรุ่นนะครับรุ่นของท่านจะแข่งท้ายสุดเลยนะครับโอเคเข้าใจครับโพเดียมมี3ถ้วยครับโทษที4จังหวะไม่เกิน400 cc หากไม่มีรถมานะครับเราจะยกรุ่นของท่านไปแข่ง4 โมงเย็นเลยนะครับ CB ยังอยู่หัวแถวอยู่ครับ1และ2โอ้น่าจะเป็นระดับ พักการแหละครับรุ่นแข่งเต็มเลยนะครับ โอ้ ไล่กันมันเลยครับในรุ่นนี้อย่างการแข่งขัน one make race เลยครับทั้ง CB 55 ไม่ยอมแพ้กันเลยครับมือใหม่โอ้โห สับแหลก ไม่อนุญาตให้ท่านแจกอะไหล่เช่นเกียร์โยงและพักเท้าในหัวโค้งนะครับ
กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว
ห้ามทิ้งไว้เด็ดขาดนะครับทีมงานของเราเวลามีรถแข่งทีไรนะครับร้านขายของเก่ารวยทุกทีเลยครับอลูมิเนียมช่างโลบ้างนะครับ คันสตาร์ทคันเกียร์ช่างโลบ้างนะครับ
ไปเลย
ไมลอยอีกตัวหนึ่งไหมครับถ่านน่าจะหมดครับไปปิดไมลอยอีกตัวให้ทีฮะ
เออ
หากช่างไม่ทำรถมา 3คันนี้ชนะไปเลยนะครับ
เฮ้ยเข้าดีๆนะเว้ยดีๆ
CB 300 Ninja R3 CB 300รถต้องแพงเกียร์ถอยไม่มีเหรอ
มาแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วครับธงตามหมากฮอตกำลังจะบอกแล้วครับ
เฮ้ย
หมากรุกไม่มีสีขาวดำ หมากฮอตสีขาวดำ ถ้าเป็นธงตามหมากรุกบ้าน